สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ อยากทานกาแฟสักแก้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำกาแฟอัลมอนด์ทานกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของกาแฟกันก่อนนะคะ ชงกาแฟในน้ำร้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ใครจะใช้เป็นไซรัปหรือว่าจะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำแข็งมาหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็เทนมอัลมอนด์ใส่ลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมของอัลมอนด์ผสานลงตัวกันกับกาแฟนะคะ จะทำให้คุณเพลิดเพลินดื่มด่ำไปกับกาแฟแก้วนี้นะคะ คนที่ทานเจหรือว่ามีปัญหาการย่อยโปรตีนวัวนะคะ ลองทำทานดูนะคะ แล้วคุณจะหลงรักกาแฟแก้วนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทกาแฟใส่ลงไปค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลองทำกันดูค่ะ รับรองค่ะว่าแก้วนี้จะเป็นแก้วโปรดของคุณเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากกันอีกบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอองลำพูนเนอเจ้า